เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรที่รอคอยเราอยู่บ้างที่นี่ แล้วมันโอ้มันทิ่ม
มันลึกอ่ะ มันทิ่มแทง
ทิ่มเข้าไปเลยเหรอ ประเทศไทยยังไม่เคยมีใครมาครับ
อุ้ยเราเป็นคนแรกเหรอเนี่ย
นี่คือการนั่งฉี่ท่ามกลางทะเลทราย สวัสดีทุกคนทุกท่าน แล้ววันนี้ครับเรามาอยู่กันที่รัฐแคลิฟอร์เนียครับ และเราจะพาทุกคนไปที่ Joshua Tree National Park และรอบๆ ก็ Joshua Tree เนี่ยจริงๆเป็นชื่ออุทยานนะครับก็เป็นชื่อเมือง แล้วก็เป็นชื่อต้นไม้ด้วยนะครับที่ขึ้นเยอะมากแถวๆนี้นะฮะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งอุทยานที่เราอยากมามากแล้วเราก็ได้มาแล้ว
Yeah.
แล้วก็ที่แรกที่เรามานะครับ เรามากันที่ Pioneertown ซึ่ง Pioneertown เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเมืองที่ยังคงรักษาความเป็นแบบ Wild West อะแบบคาวบอยอะเอาไว้ แล้วก็จริงๆ มันเป็นเมืองที่เก่ามากนะฮะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้ที่นี่ในการถ่ายทำภาพยนตร์ ถึงแล้วนะครับ Pioneertown นะครับ หรือจะเรียกว่าเมืองร้างก็ได้ เหมือนเมืองคาวบอยที่ชาวบ้านอพยพออกไปหมดแล้วนะฮะอ๋อ แต่เขาแค่ไม่ได้ให้เข้าไปในตัวบ้านนะ เพราะมันปิด ตรงนี้เป็น film museum นะครับ คือจริงๆที่เนี่ยเขาบอกว่ามันใช้เป็นฉากถ่ายภาพยนตร์ได้ด้วย แต่ว่าก็ของพวกบ้านต่างๆ เหล่านี้มันจะมีทั้งแบบว่าที่มาซ่อมแซมใหม่ แล้วก็เป็นของดั้งเดิม อันนี้คือสมัยก่อนเลยที่เขาแบบ วิดน้ำเหรอ นี่ของจริง เป็นไง คุณจะได้อยู่ท่ามกลางคาวบอย Trading Post นะครับโหสุดยอดอ่ะ นี่ครับ มีเขาเรียกว่าเป็นการ์ดนะครับสองคนที่เฝ้าที่นี่อยู่ <laughs> ดูดิหน้าตา
ชื่อว่า
Harry T.
ไฮรี่
Cat Harry T. Cactus Pioneer Town Ceremony Mayor Mayor คือนายกเทศมนตรีนะครับ งั้นเอ้า นี่ท่านนายกเทศมนตรีเหรอครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ท่านนายก
ขอโทษครับ
เฮ้ยเขาถูกเลือกขึ้นมาปีสองพันยี่สิบ
นะครับท่านเพิ่งได้ตำแหน่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเหรอครับ โอ้ดำรงตำแหน่งกี่ปีครับเนี่ยอ่า
เพิ่งจะได้ปีเดียวเองนะท่าน
อ๋อ ท่านเพิ่งอยู่มาปีเดียว อุ้ยที่บ้านผมเจ็ดปียังไม่พูดอะไรเลย <laughs> อันนี้คือ Land Office นะครับ Pioneer Land Office ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนเป็นพวกร้านขายของนะฮะของที่ระลึกอ่า soap สบู่แพะ อ๋อ เอาแบบนมแพะมาทำ คือจริงๆ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาเปิดของเขาแหละ เรามาก่อนมันจะไม่เจอคน เฮ้ย ไก่ไก่ อ๋อ เราสามารถให้อาหารไก่ไก่ได้นะครับ แต่อาหารยังเต็มถาดอยู่เลย นี่อุ้ยต้น Cactus เบลเลอร์เทิมส่วนนี้คืออันนี้คือโรงแรมจริงๆนะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็นี่คือแบงก์ธนาคาร Pioneertown นี่คือธนาคารต้องมีจริงๆนะในยุคของ Wild West นะครับ นี่ครับ เขตแดงก็จะประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นบ้านคนนะครับ แต่ว่าก็เป็นทรงนี้หมดเลยนะนี่ก็คือ Pioneertown อันนี้คือ Livery นะครับโรงเลี้ยงม้านะครับ แล้วก็ข้างๆโรงเลี้ยงม้ามี Town Jail คือคุกนะครับ
แล้วมันเป็นเจลจริงๆว่าสมัยก่อน
อ่ะลองเดินเข้าไปดู นี่ฮะ แล้วก็นั่นแหละครับ ผู้ต้องหาคดีกินจุนะครับ กินจิบ กินไม่รู้จักหยุดจักหย่อน ไม่รู้จักความพอดีพอดี
ไม่แล้วมันดูเป็นเหมือนของ
ทิว โอเคครับ เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับ เราจะเข้าไปในตัวเมืองหลักนะ ซึ่งในตัวเมืองหลักเนี่ยมันจะมีร้านเยอะมากที่แบบสำหรับถ่ายรูปได้ แล้วก็เสร็จจากในตัวเมืองเนี่ยก็จะเข้าไปที่ในตัวอุทยาน และนี่ครับนี่คือ Joshua Tree City แล้วก็ Joshua Tree National Park เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรที่รอคอยเราอยู่บ้างที่นี่ไป เนี่ยฮะแล้วก็พอมาถนนเส้นหลักนะครับ มันจะมีตรงหน้าร้าน barber แล้วก็ขายปืนเนี่ย มีต้น Cactus ยักษ์อยู่ ดูดิ ยักษ์ปะ หูใหญ่มาก
Yeah, she turns me on. She loves me. Yeah, she loves me.
แล้วก็ตรงนี้มันจะมีแบบเป็นร้านเขาเรียกว่าเป็นร้าน Beauty Bubble a Salon and Museum คือเป็นร้านทำผมแต่ว่าเป็น museum เป็น gift shop ด้วย แล้วก็ด้านหลังจะมี Art Queen แล้วก็มี museum สำหรับคนที่ชอบแบบถักโครเชต์ซึ่งเขาทำเป็นของขายด้วยนะฮะอ่ะดู อ๋อข้างในเขาขาย gift shop เขาเป็นแบบของขาย แล้วก็ทำผมจริงๆโอ้ร้านสวยมากเลย เขาแบบว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยแบบสะสมของที่เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ทำผม beauty salon นะแบบตั้งแต่โหหลายแบบสิบปี แล้วก็สะสมมาแล้วก็เป็นร้านที่ทำผมจริง ๆ หน้าร้านเขาเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบให้ถ่ายรูปได้น่ารักก็เป็นเครื่องทำผมแบบเก่ามากตั้งแต่สมัยก่อนนะฮะแล้วก็เขาเอามาตั้งแล้วก็อาจจะแบบมาหัวจะมาแล้วก็แบบเออมาถ่ายรูปแล้วก็แวะเข้าไปซื้อ gift shop อะไรอย่างเงี้ยอุดหนุนนิดนึงตรงนี้นะครับต่อไปเขาเรียกว่า Art Queen นะครับข้างในก็จะมีแบบพวกงานศิลปะ Exhibition ที่เขาแบบว่าทำขึ้นมาแล้วอยู่ข้างๆกันเลยนะ เนี่ยเขียนไว้อยู่ ปึ๊บอันแรกก็นี่ศิลปะ อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย ข้างในครับจะมี Art Queen แล้วก็ and the world famous crochet Museum อ๋อ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
If I had a car, we'd drive down to the ocean. You'd call it Elmore.
เฮ้ยเสื้อสวยอ่ะ เนาะดูดิ สติ๊กเกอร์พอไปแปะรวมๆกันแล้วดูดีเนาะ นี่นะครับสองเหรียญนะครับ หกสิบบาท ชอบอันนี้ รู้สึกว่าติดแล้วจะมีความสุข
And things and forget the second hand.
So cute เอาไหม
Uh, that uh, up to up to you.
No, no, no. You, you, you just take have one.
อ๋อ thank you
Free.
โอ้ยเขาให้ฟรี Thank you. Have a nice day. Have a nice day. Thank you.
เขาน่ารัก
โอ้น่ารักมากเนาะคนขายแบบ friendly น่ารักแล้วเขาก็แบบว่าเอ้ยหยิบหยิบถุงไปเลยเนี่ยอันเนี้ย
ให้ฟรีด้วย
นี่ฮะให้มา
ออกเป็นเด็กๆทำ
อ๋อเป็นเด็กๆทำด้วยแล้วก็ถุงอันนี้ไงถุงก็ต้องมาใส่แต่พวกนี้ใส่ถุง
อันนี้เหมือนเป็นแบบเหมือนเด็กแบบเหมือน
หรือใส่ไม่ได้
feel เด็กผู้ด้อยโอกาสใดๆด้วยนะ
อ๋อนี่ฮะ
เหมือนเขาเขียนแล้วก็มาแจก
ใช่นี่
ส่วนนี้เขาก็ทำเองแบบ
เขาก็เป็นแบบว่าเหมือนให้เข้ามาถ่ายรูปได้ฟรีมาชมงานศิลปะได้แล้วก็แบบอุดหนุนสินค้านิดนึงส่วนอันนี้เป็น
อ่านี่ไงที่ที่เจ้าบอก
ใช่เขาบอกว่าเป็น crochet museum หุ้ยเขาทำแบบ
เขาถักได้ไงอะเยอะมากเขาถักเองแน่เลย
ไม่แน่ใจว่าถักเองทั้งหมดไหมแต่รู้แค่ว่าน่ารักมากในนี้ฮะถ้าคนดู
Don't believe the sirens
นี่ฮะตรงนี้ด้านข้างก็จะมีแบบเหมือนเอาแบบพวกฝาถังน้ำฝาท่อล้อรถยนต์นู่นนั่นนี่เอามาทำแล้วนี่โอ้นี้แบบเป็นของประดับห้องที่ดูแบบอาร์ตมากอ่ะมันเหมือนงานที่แบบยังดูไม่สมบูรณ์แต่ว่ามันมันสวยอ่ะอธิบายไม่ถูกหรือเขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นี่ฮะสวยมากน่ารัก
I wouldn't blow my
ใครมาโจชัวทีนะครับก็แวะมาเยี่ยมเยียนมาเที่ยวกันได้เพราะว่าเมื่อกี้คนที่ดูแลร้านน่ารักมากมาอุดหนุนกันแล้วของเขาแบบดีมากเสื้อสวยมากแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมันไม่มีไซส์ผู้ชายอ่ะเดี๋ยวตรงนี้นะฮะเราจะไปตรง station หลักแล้วก็จะไปอีกจุดหนึ่งที่มีงานแบบศิลปะอย่างนี้เหมือนกันไปส่วนตรงนี้นะเขาเรียกว่า The Station นะครับก็เป็นสถานีหลักของโจชัวทีแต่มันยังไม่เปิดอะตอนนี้แล้วก็จะมีพี่คาวบอยฮะยืนเก๊กท่าอยู่ตรงนี้นะฮะก็แวะมาถ่ายรูปได้ครับเป็นอีกจุดสถานีหนึ่งที่ที่เขาแบบว่าเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในเขตอุทยานแห่งชาติโจชัวทรี
ที่นี่นะครับคือ Joshua Tree National Park นะครับอุทยานแห่งชาติ Joshua Tree นะครับเป็นอุทยานที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับโดยชื่อของอุทยานนะครับที่มามาจากต้นโจชัวนี่เองครับซึ่งต้นนี้นะครับมีอยู่เยอะมากนะครับเป็นต้นไม้หลักๆของอุทยานแห่งนี้เลยนะฮะพื้นที่อุทยานเนี่ยก็ได้อยู่ระหว่างทะเลทรายสองแห่งนะครับซึ่งภูมิประเทศเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์มากนะครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าต้น Joshua Tree เนี่ยครับรูปร่างเนี่ยจะค่อนข้างประหลาดนะครับแล้วก็เป็นต้นไม้นะครับที่หาดูได้ยากครับจะพบแค่บริเวณนี้เท่านั้นเองนะฮะส่วนสภาพภูมิอากาศนะครับก็จะแตกต่างไม่เหมือนกับพื้นที่อื่นของรัฐแคลิฟอร์เนียด้วยนะครับและนะครับทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่ยอดฮิตมากๆสำหรับการมาถ่ายภาพยนตร์หรือว่านิตยสารต่างๆนะครับส่วนที่นี่ครับเราสามารถขับรถเที่ยวแบบ one day road trip ก็ได้นะครับถ้าใครอยากหนีความวุ่นวายจากเมืองใหญ่หรือว่าจะมาค้างคืนก็ได้นะที่นี่มีที่ค้างคืนเยอะมากนะครับกิจกรรมก็มีตั้งแต่แบบว่ามาเดินป่าปั่นจักรยานตั้งแคมป์ถ่ายภาพดวงดาวแล้วก็อีกเพียบและนี่คืออุทยานแห่งชาติโจชัวทรีครับ
โอ้มี
Hello
อ่าเขาไปเลย thank you
you บ๊ายบาย
เขาแบบไม่
น่ารักบ๊ายบายด้วย
ไม่เปิดหรอกไปได้เลย
อืม เขาไม่เขาเขาเจอหน้าปุ๊บเขาอย่างนี้เลย ไปเลยหนุ่ม ไปเลย
ไม่ดูด้วยนะหมดอายุหมดอายุหรือเปล่า
บัตรเบ่งเขา นี่คือบัตรเบ่งเออเขาไม่เช็คด้วยว่าหมดอายุไหมอ่ะ
เขาเชื่อใจไง
ได้เชื่อใจแหละ
ว่าแบบเราจะไม่โกง
บัตรเบ่งไปครับ ดูสิฝนตก นี่ครับ ตรงนี้เรามาครับเขาเรียกว่า Skull Rock นะครับ คือหินหน้ารูปกะโหลก คืออยู่ตรงนี้ นี่ แต่เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆว่ามันเหมือนกะโหลกจริงไหม หรือมันแค่หยอกๆ ว้าว โอเคครับ ตอนนี้นะฮะ เรากำลังจะเข้าไปในเส้นทางของ Skull Rock ก็คือมันเป็นหินที่รูปร่างเหมือนหัวกะโหลก อย่างที่เห็นนะครับ นี่คือหินนะครับที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับ หัวกะโหลกนะฮะ นี่ เออ ก็เหมือนจริงๆแหละ เพราะมันมีตาสองข้าง แล้วก็มีแบบไอ้ตรงจมูกกับปากพอดี ถึงแล้วครับ นี่คือจุดไฮไลท์นะครับ อ้าว เขียนเลยครับ warning สาม สามต่อ ก็คือต้องเดินไปสามต่อนะครับ เป็นคำใบ้
งั้นเราไม่ไปไกลได้ไหม
ไปเราจะไปเจอน้องผึ้ง
กลัว กลัวต่อ
น้องผึ้ง Little Bee วู้วู้นี่ฮะ อันนี้เขาเรียกว่า Cholla Cactus Garden Trail นะครับ คือนอกจากที่เราเห็นต้นโจชัวต้นนี้เป็นต้นที่แบบสวยมากแบบน่ารักมากดูดิ แล้วมันก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ฮะ เพียบ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับ
They call me the juggler, 'cause I always have three lovers.
เอาง่ายๆครับเขาบอกว่า Cactus เหล่านี้อย่าไปจับถึงหน้าตามได้ดูน่ารักปุกปุยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ปุกปุยอย่างที่เราคิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น trail นะครับ เดินรอบนะครับ ชมสวน Cactus ซึ่งมันก็คงลักษณะหน้าตาเหมือนกันหมดแหละ ไม่ได้มีตรงไหนแบบแตกต่างเป็นพิเศษหรือยังไง แต่แค่ว่ามันสามารถถ่ายรูปได้สวยงาม
Where Wendy works on Wednesday evenings and Donna Lee does her laundry two doors down. So when I'm out to eat with Edith, I'm always worried Wendy's watching and equally that Donna Lee's gonna be around. And what's worse
นี่นะครับ ต้องระวังนะครับ เดินเดินไปเนี่ยครับ ตรงพื้นมันจะมีเจ้าสิ่งนี้ร่วงอยู่ แล้วมัน โอ้โห มันทิ่ม
มันลึกอ่ะ มันทิ่มแรงอ่ะ
ทิ่มเข้าไปเลยเหรอเราจะออกไง อุ้ย
โห
โอ้โห แบบ อืม
อุ๊ย เห็นไหมมันมันยังติด
อ้าว อ่ะ แล้วก็มาติดที่ของกูต่อ ผมบอกเลยนะทุกคน ถ้าคุณเผลอเหยียบลงไปในไอ้กองนี้แล้วก็ โอ้โห นี่นะฮะ นี่คือแบบไอ้ตัวหนามของมันอะคือพอมันเสียบปุ๊บมันหักเลยนะ หลังจากที่เบลเนี่ยเดินอย่างง่อยงั่งนะครับ ไปเหยียบมันเข้า มันติดรองเท้ามาแล้วอะไรไปเขี่ยออกอะมันก็ติดไอ้อันที่เอาไปเขี่ย
ยังติดอยู่เลย
เออคืออันตรายมากเนี่ย
มันไม่
เราเอาตูดไฮโดรแฟกเนี่ยไปติด เห็นป่ะ แล้วดูแบบ
ก็ไป
ดูดิ คือเข็มมันฝังเลยอะแบบโหดมาก
ขนาดอันนี้แข็งแรงกว่าเนื้อเราอีกนะเนี่ย
โห นั่นแหละครับ ถ้ามันเข้าเนื้อแล้วก็มีร้องไห้กันเลยท่านผู้ชม คือเข้าใจแล้วว่าเขาบอกว่ามันอันตราย คือเยี่ยมชมได้แต่อย่าไปจับมันนะ อย่าไปโดน เพราะว่าโดนปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าแอะแอะแม่จ๋าแน่นอนนะ คุณจะต้องร้องไห้ แล้วก็แถวนี้ก็มีผึ้งเนี่ยนะครับ ที่เขาบอก แต่ถ้าหมาเขาบอกถึงอย่าบอกอย่าเอาสัตว์เข้าไปไง เพราะว่าไม่งั้น
โอ้โหไม่อยากคิดเลยจมูกน้องอ่ะ
หมาคุณเนี่ยหน้าทิ่มแน่บอกให้ อ่า หลังจากที่เราไปอ่านนะครับ ตรงป้ายเขาก็เขียนแค่ว่าคุณอย่าไปโดนแล้วกัน เพราะว่ามันเอาออกยากเจ็บมากด้วยนะครับ ระวังเด็กๆของคุณเอาไว้ อย่าเข้าไปใกล้มัน เพราะสิ่งสวยงามอาจจะมีอันตรายซ่อนอยู่ก็เป็นได้ครับ
ระวังเด็ก
นี่นะครับ ที่สุดท้ายที่เราจะแวะวันนี้นะครับ ชื่อว่า Glass Outhouse Art Gallery นะครับ คือมาแบบไม่รู้เลยนะว่ามันต้องยังไงเสียค่าเข้าไหมหรือยังไง ดูดิ มีเป๊ปซี่ตั้งอยู่ โอเคครับ ถึงแล้วนะครับทุกคน ก็ที่นี่น่าจะเป็นบ้านคนสักคน แล้วก็เป็นศิลปิน แล้วเขาก็แบบเหมือนว่าทำงานศิลปะออกมาเนี่ยตั้งเต็มไปหมด แล้วเขาก็เหมือนกับว่าฟรีมั้ง แต่ว่าต้องช่วยแบบให้ทิปเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มั้งนะ ผมไม่แน่ใจ เหมือนอ่านมาในเน็ตมันเขียนประมาณนั้น ลักษณะครับก็คือเหมือนเอาอะไรก็ได้นะครับมาตั้งก็เต็มไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแบบอยู่ๆก็มีกวาง อยู่ๆก็มีไอ้ที่ตักน้ำมีขวด มีแก้ว เอ้า เอ็ม แอนด์ เอ็ม ก็มากับเขาด้วย โอ้โห คุณเดินไปครับ คุณจะเจอแม้กระทั่งไก่ไก่ครับ ไก่ไก่แล้วก็เชฟที่กำลังจะปรุง อะไรครับเนี่ย อ๋อเขามีแกลเลอรี่อยู่ข้างในใช่ไหม นี่ฮะ เราเรามาครับ เราก็ให้ donation นะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ห้า ยู เอส แล้วก็ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้แกลเลอรี่ครับ แสดงงานศิลป์ซึ่งขายด้วยนะครับ อย่างรูปข้างล่างอันนี้นะครับ ราคาร้อยเหรียญ รูปละร้อยเหรียญก็คือรูปละประมาณ สามพัน บาท แต่ก็ดูเป็นของแต่งบ้านที่สวยมากเนาะ อ่า อุ้ยอันนี้สวย ดูนี่ดิ
อืม ห้ามร้อง
เราตามคุณแม่ไปนะฮะ คุณแม่จะพาไปดูแกลเลอรี่ที่เพิ่งเปิดนะฮะ อ๋อแบบอันนี้ยังไม่ยังไม่ complete ใช่ไหมอ๋อเขาบอกว่า สิบเอ็ด September นะครับ ที่นี่จะเสร็จนะครับ ก็แวะเข้ามาดูกันได้
Do here. Oh, and the reason there's an elephant's butt painted on the back of my house,
Oh, that's elephant.
<laughs>
because on the front of the
นี่นี่คืองานเป็นแบบงานศิลปะหมดเลย นี่คือฝาโถส้วมนะครับ เห็นไหม <laughs> เออเขาทำน่ารักดี แล้วก็อันนี้เป็นทางเข้านะครับ แล้วข้างในมันมีอะไร Please because of why always อ๋อ secure the door คือให้ระวังประตูไว้ตลอดเวลา อ๋อ มันเป็นห้องน้ำที่กระจกนะครับ ข้างในอ่ะจะมองเห็นข้างนอก แต่ว่าข้างนอกอ่ะจะมองไม่เห็นข้างในก็คือเป็นกระจกที่ที่เราเห็นฝั่งเดียวนะฮะ แล้วก็เราต้องจับประตูไว้เพราะว่าลมอาจจะพัดแรงได้
เข้าด้วยได้ไหม
เราไม่เข้าห้องข้างๆอ่ะ ว้าว นี่คือการนั่งฉี่ท่ามกลางทะเลทราย เขาบอกให้เราไปปักพินนะครับว่า ว่าเรามาจากที่ไหนประเทศไหน อย่างเงี้ยเหรอ นี่นะทุกคนเขาบอกว่าคุณมาจากประเทศไหนอะหรือมาจากแบบรัฐไหนเมืองไหนเนี่ยก็ให้มาปักว่าว่าเรามาจากที่นั่นนะครับ
ปักพิน
ซึ่ง ยู เอส ก็จะเยอะสุดมาจากหลายเมืองหลายรัฐ
แน่นอน
แต่ว่าประเทศไทยยังไม่เคยมีใครมาครับ
อุ้ยเราเป็นคนแรกเหรอเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครมาที่นี่ก็ปักไปนี่อเมริกามาเยอะสุด
อะไร
เมืองไทย
กรุงเทพกรุงเทพ
ยังไม่มีใครมามีแค่เรามาคนแรก
นี่ จึ๊กนี่
ไอ้ยะ
ถ่ายไว้ครับ เป็นอนุสรณ์นะครับว่าเราคือคนแรกของประเทศไทย ที่เรามาได้เยี่ยมเยือนที่นี่สุดยอด ดูโฉมหน้าเราสองคนไว้ เราคือสองคนแรกของประเทศไทยที่มาที่นี่ครับสองคนแรกของประเทศไทยย้ำอีกครั้งก็คือสองคนแรกของประเทศไทย ตอนเมื่อกี้ไปลาคุณยาย คุณยายก็แบบ thank you for coming เหมือนแบบใช่เขาก็นั่งชิลแล้วเขาก็มีแขกมาแล้วเขาก็พาเดินดู แต่ว่าเขาเหมือนดีใจที่คนมาดูเขาก็ถามว่าแบบรู้จักที่นี่ได้จากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเขาก็อ๋อเรางูนั่นนี่แล้วก็ให้ไปปัก pin ว่าเรามาจากประเทศอะไรนะฮะซึ่งเราเป็นสองคนแรกของประเทศไทย ไอ้มังกรนะครับ มีมังกร <laughs> มี มีปืนใหญ่ แล้วก็อะไรครับเนี่ย ชีวิตคนเรานะครับ ไม่ต้องการอะไรมากนอกจากนอนอาบแดดไปจนตายนะครับ แบบนี้นี่เองแง่ เรียบร้อยครับวันนี้น่ารักมากเนาะแล้วก็คุณยายเขาอยู่คนเดียวจริงๆแล้วก็ต้องพูดเรื่องนึงแหละว่าด้วยความที่ว่าประเทศเขาเนี่ยมันมีสวัสดิการรัฐที่แบบดีมากเรามักจะเห็นอะไรแบบสร้างสรรค์สร้างสรรค์แปลกๆ อย่างเช่นที่นี่คือยกตัวอย่างง่ายคือเขาอะให้เข้าฟรีนะครับไม่เสียเงินน้ำก็ฟรีเขาแค่ต้องการให้เรา
อืม
donate ซึ่งจะ donate ไม่ donate แล้วแต่นะครับเขาไม่ได้บังคับนะครับแต่อย่างอย่างคุณยายที่เขาดูแลที่เนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเงินเกษียณใช่ไหม
อืม เงินเกษียณ
ใช่ มันก็อยู่ที่ว่า คือเคยถามคุณยายผมเขาบอกว่าอยู่ที่ว่าตอนช่วงเราทำงานเนี่ยเราทำหนักแค่ไหน ถ้าทำเยอะช่วงเกษียณเนี่ยก็จะมีเงินให้ให้เงินเกษียณใช้เยอะ ซึ่งซึ่งมันเยอะแบบอยู่ได้เลยนะ
อยู่ได้ทุกเดือนเหลือใช้
โดยไม่ต้องทำอะไร เพราะนั้นเขาก็อาจจะมีเวลามาสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดพื้นที่ดีๆ แบบนี้เกิดขึ้น
เกิดศิลปะ
ใช่ เกิดงานศิลปะ
เกิดอาร์ต
เกิดการสร้างสรรค์ เอาง่ายๆ คนเราเมื่อมันไม่ต้องแบบไปดิ้นรนอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เอาตัวรอดอ่ะ ปัจจัยพื้นฐานอ่ะ มันอยู่ได้อ่ะ ก็มีเวลามาสร้างสรรค์นะ และที่นี่ก็คือเมืองโจชัวทรีนะครับ แล้วก็อุทยานแห่งชาติโจชัวทรี ถึงแม้เราจะถ่ายรูปโจต้นโจชัวทรีมานิดเดียว แต่ผมว่าเป็นเมืองที่น่ารักมากนะ และน่ามาเที่ยว เพราะฉะนั้นอยู่ใกล้ แอล เอ ด้วย เพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวนะครับ ใครมาใกล้ๆก็แวะมานะ ก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจเราด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดในโลกนะครับ ให้เรามีกำลังใจทำต่อไปครับ กดไลค์ แชร์ Subscribe จะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ อยากให้เราไปที่ไหนดูที่ไหนครับผมอร่อย เอ็ม แอนด์ เอ็ม อะไรครับเนี่ย นั่นแหละนะครับ ไปแล้วนะ เจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย